มาเลย
ละมู
สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ มาพบช่องน้องอันดามันอีกแล้วนะคะ วันนี้ ทำความสะอาดก่อนนะคะชำระร่างกายก่อนค่ะ
ฝนตกหลายวันค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ทำความสะอาดให้น้องนะคะ เพราะว่าเล่นโคลนมานะคะ ข้างล่าง2 วันแล้วค่ะ อันดาเล่นโคลนนะคะ
เก็บนะ
แมวก็จะกัดกันนะคะ ตอนนี้
เลี้ยงลง เลี้ยงลง เอาลงดีๆ เลี้ยงลงมา
ขึ้นไปเลยอาเท้า จับนอนเลย
สนุกจังเลย นี่
ฝนตกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ตกทั้งวันค่ะ
หลายวันแล้วไม่ได้ขัดกันนะ โลน
อาบแต่น้ำไม่ได้ขัดนะคะ วันนี้ขัดให้น้องสักหน่อยค่ะ
นี่ ว่าคือน่าเคยรู้จักกันนอนไป
ไม่พอดูตอนดูแต่มันเกิดขึ้นหรอ จ้าไป2 ปีแล้ว
ตะบรากมัวละบน
2 ปีแล้ว
เอ๊ะ
ก็ไปตั้งแต่เดือนไหนฮะ
คือนั่นมันกล้า
มีนาเหรอ
ไปตั้งแต่เดือนมีนาก็3 เดือน 4 เดือนก็2 ปีแล้วจ้า ไอ้นายปลายจุดแผล
นอนสบายเลย
ชอบมากนะคะ น้องอันดา
ไม่ถ้าเปื้อนเยอะๆถ้าคันนะมันจะให้เกาจุคือจะนอนนิ่งให้
เพราะว่าเขามีตุ่มนะคะ มีโคลนเต็มเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหม เห็นไหมเป็นด่างๆการๆเนาะเขาเอิ้นการๆภาษาอีสาน นี่ค่ะ
โอ้ยแล้วหมายถึงแขกมาห้องเลยไอ้
นี่คันมากเลยเห็นไหมนี่มีเหลืองๆด้วยชาๆนี่นี่ เห็นไหมนะมันจะออกไปอย่างนั้นนะคะนี่ค่ะเราจะ ไล่สายน้ำเป็นอย่างนั้นนะคะตามไปเรื่อยๆน้องมีความสุขค่ะน้อง
นี่ไอ้
ก็เหมือนกับคนอยากอาบน้ำเลยค่ะเนี่ย
เห็นไหมตรงไหนที่ถูก็จะ ดำไปนะคะตรงไหนที่ยังไม่โดน ก็จะเหลืองๆหน่อยนิดนึงนะคะ
แขกด้วยไอ้
ดูว่าที่ขาเต็ม
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ
ฉันไม่ชอบแมว
น้องก็มีตุ่มตรงท้องนะคะเดี๋ยวต้องดูว่าตุ่มอะไร
เตียงนี้แบบนั้นเลยจะให้ดีไหม
เห็นไหม คราบเต็มเลยค่ะ <laughs> เหลือขายังไม่ได้ถู
ในข้างเดียวนะคะเนี่ยตายละใช้เวลานาน อย่างนี้แหละถ้าไม่ได้ถูทุกวันอย่างนี้แหละ
แอ๊กแอ๊กแอ๊กแอ๊
ใช้เวลาหน่อย
ก ตาแป๋ว <laughs> นอนเฉยเลยค่ะ เร็ว เร็ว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  ลุกไว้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  ลุกไว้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  ลุกมาแล้ว
อ้าว เอ๊ะ เดี๋ยวลงดี
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะทางช่องน้องอันดามันนะคะครับกดเร็วครับเป็นไว้เลย ครับได้ไหมครับ นอนอีกแล้วตึมไม่แล้วไม่เอาแล้วอันดาบอก
ถูด้วยถูด้วย
ผมขอนอนเล่นก่อนนะแม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะทางช่องน้องอันดามันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
ฮะ